เก่าก็คนเรามันต้องมีเส้นทางเดินใหม่ ความจำเจหรือบางอย่างอาจเปลี่ยนหัวใจ ไม่ต้องบอกอะไรก็รู้ดี ฉันรู้ว่าเธอน่ะอายเพื่อนเธอที่ต้องมาเจอฉันบ่อย ก็เงินมันน้อยไม่พอจะเลี้ยงให้ใคร อยากพาไปดูหนังก็ยังไม่มี
นี่ก็เป็นลำโพงอ่า
ตังค์ใช้
อ่าลำโพงกากๆนิดนึงนะฮะก็
ฉันขอเดินจากไปไม่ว่า
ทดสอบเปิดดูนะครับ
กัน จากกันขอให้เธอโปรดจดจำความรักเราวันเพียงเงาแห่งที่มีฉันในใจแล้วพอฉันได้ดีเมื่อไรบอกได้ไหมว่าจะรอมาพบกัน นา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  ฉันรู้ว่าเธอน่ะอายเพื่อนเธอที่ต้องมาเจอฉันบ่อยก็เงินมันน้อยไม่พอจะเลี้ยงให้ใคร อยากพาไปดูหนังก็ยังไม่มีตังค์ใช้ ฉันขอเดิน
อ้ายมีเหตุผล จัดมาพี่อ้ายมีเหตุผลฟังเลย อ้ายมีเหตุผลอ้ายมีเหตุผล
เขาที่อ้ายจอบแนมโทรมา
อ้ายมีเหตุผลอ้ายมีเหตุผล อ่าจัดมา
เปิดเสียงดิ
เปิดแล้ว
ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน อ้ายมีแค่เพียงเจียมตัว ก่อนทูลหัวสิมาพัวพัน โปรดอย่ามาถิ่มคว
ยังอีก
ามฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา
ดอกนี้เป็นดอกยี่สิบสี่นิ้วนะฮะ
ดูแล ให้ ดี
แซกแซกสองตู้สี่ตัวนะครับ
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า ที่ผ่านมาหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
น้องเป็นผู้หญิง
ที่อ้ายนั้น
แอมนาโกย่าครับ
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่า
เอ้ยอ่า ไม่ใช่ดิ
แฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
นา นากาคิ นะฮะ
อยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล
ตัวนี้เป็นไมค์ นะฮะ อันนี้เป็นแอม ตัวนี้เป็น ขับแอมหรือ power ซี ดี นะครับ นะใช้มันเป็นนากาชินะฮะ รุ่น เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะฮะ พี ดับเบิลยู เอ็ม พี พี โอ นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็น อ่า พี เอ็น หรือเปล่านะฮะ พี เอ็น ยี่ห้ออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะฮะ ถูกๆครับ ตัวนี้ เกือบสองหมื่นนะฮะ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้หมื่นต้นๆนะครับ เนี่ยหมื่นหมื่นสองหมื่นสามตัวเนี้ยหมื่นแปดหมื่นเก้านะฮะ ตัวใหญ่ ตัวบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ
ดูแลให้ดี สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้า
ดอกก็จะเป็นดอกยี่สิบสี่นะครับ
เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้น อยากเลยปากเรียกเธอว่าแฟน
ตอนนี้ก็เปิดไม่ค่อยสุดนะครับ
ก็ยังดี อยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้ อ้ายมีเหตุผล ให้น้องเข้าใจ อ้ายบอกเคยรักใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสือใจอ้ายนะ